อุ้ย
นั่งหน้าต่างดีสุดเชื่อกู นั่งหน้าต่างดีสุด แต่นั่งไม่ได้ด้วย
ยัง
นั่งอยู่แม่งหลุด
อ๋อเฮียกด F
ออกไป
กด F เหรอ ฮะ
กด F
นี่ไงกูไปแล้วกูนั่งไม่ได้
อ๋อมันนั่งได้หนึ่งคนหนึ่งที่หรือเปล่า
กูนั่งแล้วเนี่ย
เหรอ
อ่ะลองดิ ลองดิ
หรือเปล่านะ
กูนั่งไม่ได้ด้วย ยืนเอากันยืนดู
เรียบร้อยจ้าเวลามึงเกิดอะไรขึ้น เกาะกูไว้ใช่ไหม <laughs> อ๋อ อ๋อกูยืด
เฮ้ยอุ้ยไอ้ ไอ้มันยืดอ่ะ เอ้ยมันยืดทะลุเครื่องบินเลยอ่ะอะไรวะไอ้เหี้ย
เอาไอ้
ยืดไปไหนอ่ะ
<laughs>
ไอ้มันยืดไปไหนอ่ะโอ้มันอยู่คน
กูอยู่นอก กูอยู่ข้างนอ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างนอกเลยไอ้เหี้ย
ก
ไอ้เหี้ยนี่แม่งซื้อเกมพาร์ทกับตันนี่เหี้ย สนุกไหม สนุกไหม
อืม อ้าว อยู่ๆกูก็นั่งได้
อ้าวเฮียมึงได้ได้ไงวะ โอ้ ยดิ้นกับพื้นเลยกู รถสั่นรถสั่นรถสั่นเอ้ยรถมุมกล้องเป็นไรอ่ะสั่น โดนยิงแน่เลยเฮีย
เฮ้ยข้างบนเป็น backroom ไหมจัด <laughs> บนหัวเป็น backroom
อ้าวติด
มาไงวะ อ้าว
ติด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 
อ้า
อ้าว
อ้าไม่จริง
เออ เฮียมันยิงทิ้งเลยอ่ะมาปืนมาจากไหนกันนะ
อ้าเฮียไม่ฟื้นไงเหรอ
กูแบก ไอ้เหี้ย อะไรอะหน่วยกู้ภัย
แบกศพ แบกศพตัวเองได้ด้วย
หน่วยกู้ภัยแบกศพตัวเอง
แบกศพตัวเองได้ด้วยไอ้เหี้ย
เฮีย
โดนเรียบร้อยอ่ะมีโดนกวาดล้าง
อ่า ยังไม่มีอาวุธเลย
โอ้หวัดดีหวัดดี ไปฟาดตรงที่ที่มันเกิด
ไอ้เหี้ย
นั่งสบายสบายชิวๆดินี่กูเล่นเป็นโน
เออได้ชิวดีบ้าง
อ้าว
พวกกูนั่งชิวๆเว้ยไม่ค่าแกงเว้ย
ไอ้แจ็คเร็วๆมาซ่อนในนี้
เฮ้ยปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างไอ้เหี้ยน่ากลัวจัดไอ้เหี้ยไม่มีแมวด้วยตรงนี้
มาเอา
แจ็คมาซ่อนในตู้ดีกว่าไอ้แจ็ค
มาก
เปิดประตูตรงนี้ไม่ได้ว่ะเออซอยตัวที่สุด ปิดตู้ เว้ยเว้ยเสียงปืนใกล้ว่ะ เฮ้ยมีคนเปิดประตูเข้ามาเปล่าวะ ไอ้เหี้ยน่ากลัวจัดไม่มีคนเข้าบ้านกูบอกว่า
โอ้โห
แมว
อยู่ไหนวะเนี่ย
อะ
แมว
เล่นเพลงผ่อน <chuckles> เล่นเพลงผ่อนคลาย
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
<laughs>
<chuckles>
แล้วใส่เสื้ออะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอะ
กูยิงเหนือพวกมึงอะ <laughs>
อ๋อกูโดนยิงกูโดนยิง
กูมีบ้านแล้วเว้ยมีบ้านแล้วเว้ยกูรวยมาก
ไอ้เหี้ยโดนกวาดล้างเรียบร้อยเลยเข้ามา แอบ stealth ออกจากบ้านนั้นไอ้เหี้ยไอ้บีมึงตายเหรอวะหรือมึงหนีออกมาแล้ว
กูหนีออกมา
อุ้มไงอ่ะ
กดคิวกดคิว
กดคิวอ่ะ
กดอี
อยู่แม่งอุ้มมาแล้วโอ้โห
มึงดูนี่ดิเลือดโซกอ่ะมึงดูนี่ดิเลือดโซกอ่ะ
ไอ้นี่แหละอาจารย์แดงที่มันยิงกูนี่หว่า
ไอ้เหี้ยนี่มันเลือดโซกไอ้เดี๋ยวมึงดูดิ เลือดโซกไอ้เหี้ย เฮ้ยฟิลเปียโน
มึงอุ้มศพไปมึงอุ้มศพวาง
เออ
นั่งข้าง
ยากูมีปืนอย่ายิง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 เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นมันจำนวนมันยกมือขึ้นอ่ะ อีโมดยังไงอีโมดยังไง
ๆมั่วไง
Slender
เอ็ม
Slender ยังไงวะ อ๋อตัว
เออ
J Slender เออ
ใจเหรอโอ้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 อุ้ย
โอ้ระเบิดแฟลชไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เพลงเงียบปา flashbang มันปา flashbang
อ๋อเหรอ
เออเชี่ย
พวกมึงเก็บปืนเลยไอ้เหี้ยมันมีทหารมันมีปืนไอ้นี่อยู่
ใช่เหรอ ไม่มี
ทหารมีปืนอยู่กูได้ปืนมาละ กูได้ปืนมันมาเนี่ย
ไม่ว่าง
ทันอยู่แล้ว
อุ้ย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 
ลากหัวคมไปเหี้ย
แล้วผมคม
เออยาชอบส่งผีไปแล้วเหี้ย
เอา เฮ้ย
สนุกไหม สนุกไหม
อ้าวเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่กล้าไปเก็บปืนเลยสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยใครอุ้มศพกูวะ
กู
ไอ้เหี้ยฟิว
ไอ้กูชุบอุ้มศพเองอะ
อุ้มศพตัวเองแล้วเหรอ
ฮัลโหล AMG
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนสดใน
อะไรเนี่ย
แล้ว Xbox
คุณกับเพื่อนอีกสี่คนไปสำรวจป่าถ้ำถูกพบเพื่อนของคุณทุกคนต้องการเข้าไปยกเว้นคุณ
Roblox มันแปลว่าอะไรอะ
อ่านไม่ทันคุณหากุญแจแล้วของคุณ แน่ใจแล้วว่าต้องการแค่กุญแจ
ไอ้เหี้ย จากสภาพกู <laughs>
โอ้โหน้ำหรือสลาม
เอาจริงๆอะ อื้อหือ
น้ำหรือสลาม <laughs> แมปคุณภาพเจเดนี่ไฟ สเต็ปเดิมครับของเกมแนวสยองขวัญเดินตามทางที่มีแสงไฟ
พอเราเดินเพลินๆก็ น่ากลัวจัง มันจะหัวร้อนว่าเดินหลงไปทางไหนแล้ว
แม่งเดินไม่ได้เดินหลงนะเฮียเดินบั๊กไอสัตว์ออกแมป
<laughs>
ผีวิ่งเร็ววะ
เอ้ยทำไมตัวสั่น
อ๋อสั่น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  เขานี่เลยเขานี่
เอ้ยเอ้ยอะไรอะเอ้ย
เอ้ย
อะไรตรงหน้าเราอะ เอ้ยไอ้เอ้าเอ้าเอ้าอะไรเนี่ย
เอ้า เอ้า
โอ้ย
cutscene แบบเงียบๆมีตาแดง
อะไรอะ
ดีต้อนรับเพื่อน
Welcome friend
ไหนว่า
น่าจะเอาเสียงมาแบบนี้แล้วแหละ
โอ้ย แม่งอยู่ดีมีเพลง เฮ้ย เอ้าไฟไม่ได้ช่วยเฮียเลย อ๋อมันวิ่งติดไฟเรียบร้อย <laughs> วิ่งติดไฟเรียบร้อยเยี่ยมเพลงแม่ง
มันหายไปแล้ว <laughs> มันหายไปแล้ว
หายไปเหรอ
เราปลอดภัยแล้ว
เพลงตัดจบชิบหายเลยเว้ย เออ
เอ้าโถอันนี้ไม่มี minimap แล้ว
เฮ้ยจะเป็นทางตรงอย่างเดียวไง
ไม่มี minimap เฮียกูโดนเลย
อะไรอะว้า เฮ้
เย้ยเอ้ย
ย
เอ
เฮ้
อ
ยโอ้ยไอ้เหี้ยนั่นมันเลื่อนแบบมันเลื่อนไปข้างหน้าไอ้เหี้ย
โอ้ย
แล้วกันแล้วกันแล้วกัน
เอื้อ
เหลือแต่ผมไอ้เหี้ย
มันจะ read paper ยังไงวะ
ไม่รู้กัน อ๋อเนี่ยขึ้นละ
What you are experiencing isn't reality.
<laughs> ซีรี
It's a dream, a nightmare, put together to those who undergo depression.
ซีรี
I, Mia, am guiding you to break free of this miserable dream.
โอ้ มันไม่ออกจากจอ ด้วยว่ะ แม่ง มันต้องพามให้จบ ด้วย
Don't fear me, as I am the only companion you have right now.
คืออะไรวะอ่านดิอ่านดิ
Declining me is the worst you can do.
มันอ่านถึงไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
If you saw, your friends have
ไปไกลแล้ว อ่ะ
โอ้นี่ฝันร้ายอ่ะ
ไม่เป็นไรอะ ฉันต้องมีสหายเฮ้ย ไปไงอ่ะ
เฮ้ยเราโอ้ย
โอ้ย
ฮึบ
ชนชนวิ่งชนอ้าว จุดจบของบทที่หนึ่ง
แล้วเราก็ต้องออกเอง
เออออกเองด้วย